ช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ เขาคอร์ส ลดน้ำหนักเพราะว่าเราจะไป
เรายังไม่รู้จะไปไหมเราจะไปขอวีซ่าไปอเมริกา จะผ่านผ่านหรือเปล่าไม่รู้
ผ่านหรือเปล่าไม่รู้เราไปทำวีซ่าวันที่หนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็ไปงานไปพี่ภูมิไปถ่ายงาน
อี ดี ซี ครับ
อี ดี ซี
เป็นงาน อี ดี เอ็ม ใหญ่ของที่นู่น
เป็นงาน อี ดี อี ดี เอ็ม ใหญ่พี่น้องซึ่งคนที่แต่งโตนะผู้หญิงนะมันต้องแต่งตัวแบบค่อนข้างเซ็กซี่นะนิดนึง
ให้ดู reference น้องนิวเคลียร์
<laughs> คือพี่นิว
ไอดอล ไอดอลของเมสซี่เขา
เออเขาก็แบบแต่งตัวแบบหุ่นดีแล้วก็ แบบงามอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวยางเบิงสุดอยู่อันประตูน้ำจักหน่อยว่ามันจะมีแบบหุ่นเขาบอที่แบบ
ของเขาไปหลุยส์วิตตองไปบาเลนเซียก้าเราไปประตูน้ำ
ใช่ค่ะแต่มีคนถามแบบพิกัดสร้อยนะคะยังมาบอกยังมาบอกมีคนเมนหลายแบบคนหาพิกัดสร้อยนุชซีมันคือโซ่รถจักรยาน
อันนี้ก็ไป เอาพิกัดมาจากนุ่นอีกทีหนึ่ง
เออใช่
ไป
วันนี้อ่ะกินทุกวันค่ะกินผัก เราก็เหมือน วัวกับควายละค่ะ กินผักทุกวันแต่ตัวใหญ่
ฮิปโปแคระฮิปโปแคระ งาน อี ดี เอ็ม แบบฮิปโปแคระ
เออแล้วพี่จะใส่ชุดอะไรคะ
นี่นี่ถ่ายก่อนลง story ด้วย
สตอรี่โอเค
ของพี่ก็น่าจะ ของระดับพี่ไปประตูน้ำไม่ได้เสียชื่อหมด
ต้องไป
ต้องไปแพลตินัม
หนูเห็นพี่ซื้อกางเกงที่บิ๊กซีตลอด
ห้าสิบบาท
แพลตินัมก็
โคตรคุ้ม
ถ้าถ้าอยากกินโค้กก็ต้องแบบไม่มีน้ำตาลนะคะเออ เราเริ่มแบบว่ามาใช้ชีวิตแบบดีแล้วก็ไปออกกำลังกายด้วยดื่มน้อยลงแต่ว่าไม่รู้จะทำได้กี่วันนะคะ ทำได้ไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะ
อืม
พี่ทำได้มาแล้วเกือบเดือนนะ
อืม
กี่วัน
พักฟิตในร้อยสามวันอะ
สามวัน
ไม่ถึงเดือน
อ่ะแต่พี่กินดีแล้วก็ลดแอลกอฮอล์มาเป็นเดือนแล้วนี่ใช่ไหม
ลดแอลกอฮอล์มาได้ประมาณเดือน ก็คือกินอยู่แหละแต่
เฮ้ย
อาทิตย์หนึ่งอาจจะเหลือแค่สองสามวัน
เก่งมากค่ะ
วันเว้นวัน
เห็นไหมกินแอลกอฮอล์งดแอลกอฮอล์แล้วผมเยอะเลย เกี่ยวไหม
อันนี้แดกยา
อ๋อ